Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมชาว Stand on Stage Channel ค่ะ สำหรับ อี พี นี้ยังอยู่กับวิทยากรอย่างต้อมนะคะ เราเรียนเรื่องของ Soft Skill กันไปหลาย อี พี แล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ยังมี Soft Skill ที่ให้ทุกคนได้มาพัฒนาทักษะลับฝีมือเตรียมความพร้อมสำหรับความก้าวหน้าในอนาคตกันค่ะ กับวันนี้ในหัวข้อเรื่องของ Decision making หรือการตัดสินใจนั่นเอง ทุกท่านคะ ต้องเชื่อว่าในชีวิตของเราในทุกช่วงเวลาเราต้องมีเรื่องหลายอย่างให้ตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองหรือเรื่องของคนอื่น เรื่องราวต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา มีหลายเรื่องหลายประเด็นที่ทำให้เราต้องคิดตัดสินใจและเลือกทางเดินใช่ไหมคะ บางครั้งเราก็เลือกถูก บางครั้งเราก็เลือกผิด บางครั้งเลือกแล้วเราก็เจ็บปวด บางครั้งเลือกแล้วเราก็ดีใจ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีเครื่องมือ มีวิธีการ มีหลักการที่จะช่วยทำให้กระบวนการตัดสินใจของทุกท่านสะดวกสบายและรอบคอบมากยิ่งขึ้นค่ะ กับหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้เรื่องของ Decision making หรือกระบวนการในการตัดสินใจนั่นเองค่ะ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้ก็จะใช้เวลาไม่นานเนาะ เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับ Decision making มันคืออะไร กระบวนการตัดสินใจหมายถึงอะไร มันเป็นการกำหนดขั้นตอนค่ะ การตัดสินใจเริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนแรกไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลย ซึ่งการตัดสินใจเนี่ยมันต้องอาศัยหลักการและเหตุผล โดยการตัดสินใจเนี่ยมันก็เป็นระเบียบวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีเครื่องมือ มีรูปแบบ มีกระบวนการ หรือว่าขั้นตอนอยู่หลายรูปแบบทีเดียวค่ะ ที่จะทำให้เราตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ แล้วก็มีเหตุมีผล มีหลักเกณฑ์มากยิ่งขึ้น โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยก็มีความเห็นจากนักวิชาการที่หลากหลาย แล้วแต่ว่าเราจะยึดโยงเอาหลักการของใครมาประยุกต์ใช้นั่นเอง โดยที่กระบวนการตัดสินใจเนี่ยมันก็หมายถึงขั้นตอนหรือกระบวนการตัดสินใจที่เล่าให้ฟัง โดยเราต้องใช้ก็ต่อเมื่อมันมีทางเลือกตั้งแต่สองทางขึ้นไปว่าจะซ้ายหรือขวาจะ A หรือ B แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีทางเลือกให้เราตัดสินใจ แปลว่าเราไม่ต้องเป็นต้องใช้กระบวนการ decision making หรือการตัดสินใจ แปลว่าเรามีทางเลือกเดียว เราต้องเลือกทางเดินนั้นแหละค่ะ ซึ่งกระบวนการในการตัดสินใจเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราอะคิดวิเคราะห์แยกแยะทุกอย่างได้อย่างเป็นระบบและก็เหมาะสมมากยิ่งขึ้น โดยหลักการที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ขออนุญาตสรุปมาเป็นตัวย่อเป็นโมเดลที่ชื่อว่า PERSEE PERSEE คืออะไรเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ เราจะต้องใช้ก็ต่อเมื่อทางเลือกมันมีสองทาง แต่ถ้าไม่มีทางเลือกก็ไม่ต้องใช้กระบวนการ decision making นะคะ ขอย้ำอีกรอบนึงเนาะ ซึ่งขั้นตอนกระบวนการในการตัดสินใจหรือว่า decision making มี เจ็ด ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นตอนแรกคือระบุปัญหา ระบุประเด็น ระบุเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจก่อน ขั้นตอนที่สอง ดูข้อจำกัดว่ามีอะไรบ้างที่จะเป็นผลกระทบและเราให้ทำให้เราอะต้องประกอบการตัดสินใจ ขั้นตอนที่สามก็คือสร้างทางเลือกทั้งหมดที่เป็นไปได้ว่า A B C D E นะคะ แล้วก็มาวิเคราะห์ทางเลือกที่เราสร้างขึ้นอย่างรอบคอบ และก็รัดกุมรอบด้านให้ได้มากที่สุด สุดท้ายขั้นตอนที่ห้าค่อยเลือกนะคะ ว่าทางเลือกไหนที่ดีที่สุดสำหรับเรา แล้วก็นำมันไปใช้ เมื่อไปใช้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายอย่าลืมประเมินด้วยนะคะว่าทางเลือกที่เราเลือกนั้นดีพอแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ดีก็ไม่ต้องฟูมฟายเสียใจนะคะ move on ค่ะ แต่พัฒนาให้ครั้งหน้าเราตัดสินใจและเลือกได้อย่างมากขึ้นนั่นเองค่ะ โดยโมเดลที่ใช้ในการตัดสินใจหรือว่าโมเดลสำหรับ Decision making มีมากมายหลากหลายรูปแบบตามแต่เราจะยึดโยงกับนักวิชาการคนใดนะคะ แต่สำหรับโมเดลที่ต้องเอามานำเสนอและแบ่งปันให้กับทุกท่านในวันนี้จะมีอยู่ สี่ โมเดลด้วยกันค่ะ ได้แก่ Optimizing Model Satisficing Model Intuitive Model และ Implicit Favorite Model แต่ละโมเดลเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Optimizing Model ตามชื่อก็บอกว่ามันเป็นโมเดลที่เหมาะสมดีที่สุดเนาะ เพราะว่ามันเป็นโมเดลที่มีเหตุผล และเชื่อว่าหลายท่านน่าจะผ่านการเคยใช้การตัดสินใจด้วยหลักการและเหตุผลมาแล้ว อาจจะบ้างบ้างน้อยบ้างแล้วแต่คนนะคะ แบบที่สองคือ Satisficing Model อันนี้จะตรงกันข้ามเลยค่ะ ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่เนาะ ใช้ความพึงพอใจ ถ้าทุกอย่างเข้าหลักเกณฑ์ถูกใจเราเราก็เลือกค่ะ และอันที่สาม Implicit Favorite Model อันนี้ก็จะใกล้เคียงกับแบบความพึงพอใจ แต่มันเป็นขั้นกว่าค่ะ คือโคตรพึงพอใจนั่นเอง แปลว่าเราล็อกสเปคมาแล้วว่าเราจะเลือกแบบนี้ แล้วเราก็กำหนดกฎเกณฑ์ขั้นตอนให้ได้ไอ้ที่เราต้องการนี่แหละค่ะ ส่วนแบบสุดท้ายก็คือ Intuitive Model อันเนี้ยสุดขั้วเลยนะคะ ไม่มีหลักการไม่มีเหตุผลอะไร ใช้จิตวิญญาณ ใช้จิตสัมผัส ใช้ไสยศาสตร์เข้าช่วย เรียกว่าสายมูมักจะใช้การตัดสินใจแบบนี้แหละ แววๆได้ยินมาสัญชาตญาณหรือว่ารู้สึกว่ามันน่าจะใช่ อ่า หลายๆเรื่องในชีวิตเราค่ะ เราไม่ได้ใช้รูปแบบในการตัดสินใจแบบใดแบบหนึ่ง เรื่องนี้เราอาจจะใช้หลักการและเหตุผล แต่เรื่องบางเรื่องเราอาจจะใช้อารมณ์ก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรถูกผิดนะคะ เพียงแต่ว่าเราแค่เลือกให้มันเหมาะสม แล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวเราเองให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งกระบวนการขั้นตอนที่บอกว่ามีเจ็ดขั้นตอนเนาะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ทุกทั้งหมดในทุกรูปแบบนะคะ อาจจะเลือกมาอันใดที่ทำให้มันเข้ากระบวนการได้ง่ายที่สุดนะคะ มาดูที่รูปแบบแรกนะคะ โมเดลที่ชื่อว่า optimizing หรือการตัดสินใจแบบใช้เหตุผล เราทำยังไง ขั้นตอนแรกคือเริ่มระบุปัญหาก่อนว่าเรากำลังจะตัดสินใจเรื่องอะไร แล้วสร้างทางเลือกที่เป็นไปได้ ปัญหานี้เราสามารถแก้ไขยังไงได้บ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังจากนั้นค่ะ ให้ระบุเกณฑ์พร้อมกับให้น้ำหนักของแต่ละทางเลือก ว่าเราจะใช้เกณฑ์อะไรในการประกอบการตัดสินใจและต่อและแต่ละทางเลือกนั้นๆ แล้วหลังจากนั้นค่อยลงคะแนนตามเกณฑ์ที่เราระบุไว้ค่ะ คำนวณให้ได้คะแนนออกมาตามน้ำหนักที่เราระบุ ก็จะเกิดทางเลือกที่ดีที่สุดที่เป็นคะแนนสูงสุดที่เหมาะสมที่เราจะเลือกแบบมีเหตุผล โดยปราศจากอารมณ์ และก็ความรู้สึกมาเกี่ยวข้องนะคะ ลองมาดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีคำถามว่าเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนแล้วกำลังจะถึงธันวาคม แล้วก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปเที่ยวไหนดีปีใหม่นี้คำถามง่ายๆแต่เป็นคำถามโลกแตกยิ่งจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว โอ้ลูกอยากได้อย่างนั้นสามีอยากได้อย่างนี้คนนั้นอยากได้แบบนี้คนนี้อยากได้แบบนั้นตัดสินใจยังไงดี ถ้าเราจะใช้แบบ optimizing model เอาแบบมีเหตุผล ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความเอ็นเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ลองมาใช้ ห้า ขั้นตอนดู ขั้นตอนแรกระบุปัญหาก่อน สามสิบเอ็ด ธันวาถึง หนึ่ง มกราคมไปเที่ยวไหนดี นี่คือประเด็นที่เราถกเถียงในครอบครัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อจำกัดหรือว่าทางเลือกที่เรามีก็คือเราจะไปในประเทศ หรือเราจะไปต่างประเทศดี ถ้าในประเทศเราไปเชียงใหม่หรือเราไปเขาใหญ่ดี ถ้าต่างประเทศเราจะไปญี่ปุ่นหรือเกาหลี หรือว่าจะไปอเมริกาเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่เป็นไปได้สำหรับการท่องเที่ยวในปีนี้นะคะ หลังจากนั้นเราเริ่มมาให้คะแนนแล้วก็ระบุกฎเกณฑ์นะคะ เราอาจจะใช้เรื่องเกณฑ์ของการเดินทางสะดวกไหม ค่าใช้จ่าย แล้วก็อากาศในช่วงปลายปีหน้าหนาวเที่ยวไหนดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มให้คะแนนในแต่ละกฎเกณฑ์ที่เราสร้างไว้สามเกณฑ์นี้ค่ะ แล้วสุดท้ายก็คือตัดสินใจเลือกทางเลือกที่ได้รับคะแนนสูงสุด เราลองมาดูคะแนนกันนะคะ จากที่บอกว่าปีใหม่เราจะไปเที่ยวไหนดีเนาะ เราเลือกออกมาเป็นเชียงใหม่ เขาใหญ่ ญี่ปุ่น เกาหลี มีสี่สถานที่นี้นะคะ เราใช้กฎเกณฑ์ก็คือเดินทางสะดวกให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับครอบครัวเรา เนื่องจากเรามีคนจำนวนมาก ถ้าเดินทางลำบากก็จะทำให้เป็นข้อจำกัด เกณฑ์ที่สองก็คือเรื่องของราคาต้องไม่แพงมากจนเกินไป ให้อยู่ในเกณฑ์กลางๆที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และคะแนนที่น้อยที่สุดก็คือสวยเหมาะสมกับหน้าหนาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดก็รวมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งคะแนนสำหรับเรื่องของเดินทางสะดวกแน่นอนว่าเขาใหญ่อยู่ใกล้กรุงเทพได้คะแนนสูงสุดค่ะ ส่วนที่ได้คะแนนน้อยสุดก็เป็นญี่ปุ่นนะคะ เมื่อเทียบกับเปอร์เซ็นต์แล้ว คะแนนก็จะออกมาว่าเขาใหญ่กับญี่ปุ่นได้คะแนนใกล้เคียงกันนะคะ คิดผิดแน่นอนเลยนะคะ จริงๆแล้วญี่ปุ่นต้องได้ สองจุดห้า นะคะอ่ะถ้าเป็นเรื่องอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเขาใหญ่สูงสุดเนาะ ส่วนเรื่องของราคานะคะ ถ้าจะให้ไม่แพงก็เขาใหญ่ก็น่าจะไม่แพงเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นญี่ปุ่นเกาหลีราคาแพงกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นมาถึงนาทีนี้เขาใหญ่ก็ยังได้คะแนนนำอยู่นะคะ และสุดท้ายเหมาะกับหน้าหนาว โอ้โห ญี่ปุ่นน่าจะเหมาะที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าเขาใหญ่เองก็อากาศดีไม่แพ้กัน เพราะฉะนั้นเมื่อรวมคะแนนแล้วค่ะ เราจะพบว่าคะแนนที่นำโด่งคือ เก้าจุดสาม คะแนน ก็คือเขาใหญ่นั่นเอง เพราะฉะนั้นทางเลือกสำหรับ Optimizing Model หรือโมเดลแบบที่มีเหตุผลที่สุดนะคะ ก็คือเราควรจะไปเที่ยวเขาใหญ่ในช่วงปีใหม่นั่นเองค่ะ ในส่วนของรูปแบบที่สองนะคะ เป็นการตัดสินใจแบบ satisfacing model หรือใช้ความพึงพอใจเป็นหลัก สร้างกฎเกณฑ์ ถ้าเข้าเกณฑ์ที่เราพึงพอใจก็เป็นอันเลือกได้นะคะ ขั้นตอนของกระบวนการตัดสินใจแบบ satisfacing หรือความพึงพอใจเหมือนกันเลยค่ะ เริ่มจากการระบุประเด็น แล้วก็ระบุเกณฑ์ขั้นต่ำ เอาที่เราชอบเนาะ แล้วก็เอาทางเลือกมาเทียบนะคะ จากนั้นตัดสินใจเลือกเลยค่ะ ถ้าเป็นทางเลือกที่ชอบ แต่ถ้าไม่พอเราก็เอาตัวเลือกอื่นๆมาเพิ่มจนกว่าเราจะได้ทางเลือกที่เราพอใจ คำถามเดิมนะคะ ปีใหม่นี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนดี แต่ขอตัดสินใจแบบ satisfacing หรือแบบพึงพอใจเนาะ ซึ่งทางเลือกที่เราสร้างกฎเกณฑ์เอาไว้ก็คือต้องขับรถไปได้แล้วก็อากาศดี คำตอบคือเขาใหญ่ แต่ปรากฏว่าคนในครอบครัวไม่ได้อยากไปเขาใหญ่ เราไปเขาใหญ่มาบ่อยแล้ว งั้นเสนอเป็นวังน้ำเขียวแทนไหม อ่า ก็ยังอยู่ใกล้เคียงกัน ยังขับรถไปได้นะอากาศดีเหมือนกัน แต่ว่าขยับไปอีกนิดนึง ถ้าได้คำตอบคนในครอบครัวได้ ตัดสินใจพึงพอใจร่วมกัน ก็เลือกทางเลือกนี้ค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนทางเลือกใหม่ไปเรื่อยนี่คือรูปแบบที่สองของโมเดล Satisfacing Model ค่ะ และแบบที่สาม Implicit Favorite Model หรือการตัดสินใจที่เป็นขั้นกว่าของความพึงพอใจก็คือการล็อกสเปคนั่นเองนะคะ ซึ่งการล็อกสเปคแบบนี้นะคะ ขั้นตอนก็คือให้เราระบุประเด็นปัญหา เลือกทางเลือกที่ชอบ แล้วก็อื่นๆที่ใกล้เคียงเอาไว้เปรียบเทียบกันค่ะ จากนั้นเราค่อยวิเคราะห์ดีข้อดีข้อเสียของทางเลือกต่างๆ แล้วก็ให้ข้อมูลจากประสบการณ์และความรู้สึกเพื่อมาสนับสนุนประกอบการตัดสินใจ เพื่อให้ทางเลือกที่เราล็อกสเปคไว้ดูน่าเชื่อถือ แล้วดูเป็นที่ยอมรับสำหรับกลุ่มคนให้มากที่สุดนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโจทย์เดิมค่ะ ปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนดี แต่เอาแบบล็อกสเปคเลยนะคะ สิ่งที่เรากำหนดก็คือญี่ปุ่นหรือเขาใหญ่ อ่า เรามาวิเคราะห์ดูแล้ว ช่วงราคาปีใหม่ญี่ปุ่นตั๋วแพงมากเลย อากาศดีทั้งคู่ แต่ว่าเขาใหญ่ขับรถไปได้ รวมถึงอาหารที่เขาใหญ่ก็จะถูกปากปากมากกว่าไปญี่ปุ่นนะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ซึ่งข้อมูลที่นำมานำเสนอก็คือ ตอนไปญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกประทับใจมากๆ แต่ลูกๆก็ชอบที่เขาใหญ่แล้วก็ใช้เงินไม่เยอะด้วยนะ เพราะฉะนั้นข้อสรุปการล็อกสเปคของคุณแม่ก็น่าจะได้เรื่องของเขาใหญ่ เป็นการตอบโจทย์ว่าปีใหม่นี้ไปเที่ยวที่ไหนดี โดยใช้ Favorite Implicit Favorite Model นั่นเองนะคะ และการตัดสินใจในรูปแบบสุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นขั้นสูงสุดที่ไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิง แต่ก็เป็นที่นิยมกันในการตัดสินใจและหลายสถานการณ์นะคะ พวกเราเองต้องเชื่อว่าต้องผ่านการตัดสินใจแบบนี้ที่เรียกว่า intuitive making intuitive model นะคะ ซึ่งมันไม่มีเหตุผลแล้วก็ไม่มีหลักการใดๆทั้งสิ้น ใช้อารมณ์ความรู้สึกบวกกับประสบการณ์ที่หล่อหลอมมา แล้วก็แรงสนับสนุนทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นๆนะคะ เลือกตามสัญชาตญาณก็จะได้คำตอบมาเลยค่ะ เรามาลองดูที่ตัวอย่างนะคะ ปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนดี อารมณ์เราบอกว่าช่วงนี้ใกล้สอบแต่สอบไม่ผ่านสักที ดวงไม่ค่อยดีสงสัยจะปีชง ปวดท้องด้วยปวดหัวอีกต่างหาก ปวดแข้งปวดขาปวดไปหมดเลย จากประสบการณ์ที่ผ่านมาทุกคนเขาไปสวดมนต์ข้ามปีแต่เราไม่เคยไปเลย เราลองไปทำดูดีไหมเผื่อดวงจะดีขึ้น ทุกคนในครอบครัวบอกว่าสายมูต้องมาแล้วนะ เออ มันมีผู้ส่วนที่สำคัญ เพราะฉะนั้นการใช้ intuitive อาจจะได้สิ่งที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้น การตัดสินใจแบบนี้ทำให้ครอบครัวของเราต้องไปวัดในช่วงปีใหม่ค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะสำหรับการตัดสินใจที่ผิดแผนมาตั้งแต่ไปเขาใหญ่ญี่ปุ่นเกาหลีจนมาสุดท้ายที่ไปวัดได้ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจค่ะ มันไม่มีเรื่องที่ถูกที่ผิด มันมีแค่เรื่องที่เหมาะสมกับช่วงเวลา แล้วก็สถานการณ์ในช่วงเวลานั้นๆ เราไม่จำเป็นต้องใช้โมเดลแบบเดียวกันในการตัดสินใจทุกชีวิตทุกเรื่องในชีวิตของเรานะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องของรูปแบบการตัดสินใจหรือ decision making ใน สี่ รูปแบบนะคะ อันแรกคือ optimizing model แบบมีเหตุผลเป็นรูปแบบที่ดีที่สุด แต่ก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องใช้รูปแบบนี้เสมอไป แบบที่สอง satisficing model เป็นความพึงพอใจแค่ผ่านเกณฑ์ก็ใช้ได้แล้วค่ะ หรือแบบที่สาม implicit favorite model อันนี้เป็นแบบ ล็อกสเปค เลยนะคะ แค่กำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำให้ได้ที่ต้องการ แล้วก็เลือกสถานที่มา support นั่นเอง และสุดท้ายนะคะ intuitive model เรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของประสาทสัมผัส เรื่องของอารมณ์ความรู้สึก เราใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจเป็นหลัก ก็จะได้สิ่งที่เราต้องการนะคะ และนี่คือทั้งหมดของ decision making ก็หวังว่าสำหรับเนื้อหาที่เอามานำเสนอในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ก็เชื่อว่านะคะ ทุกคนน่าจะสามารถนำไปปรับใช้แล้วก็เป็นประโยชน์กับเรื่องของการตัดสินใจได้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ และเดี๋ยวเราจะมีเรื่องของการพัฒนา soft skill ที่สนุกสนุกและน่าสนใจและเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมอีกใน อี พี ต่อไป ติดตามกันด้วยนะคะกับ Stand on Stage Channel สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ